สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดั้มซิ่งครับผม อ่ะล่าสุดเราก็กลับมาถึงกันแล้วนะฮะ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวจะเอาของลงนะครับผม
ครับ สวัสดีทีมงานตอนนี้ก็จะ เอาของลงจากรถก่อนนะทุกท่าน
ใช่ ขนของบางส่วนลง
นะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ
เอาไว้ตรงนี้นะฮะตั้ง อันนี้ก็เป็นไม้ที่เหลือเนาะ
อืม
เผื่อมีประโยชน์นะ
พอดีแหละเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะได้อธิบายหลังคาให้ เอฟ ซี ฟังด้วย
ย้ำว่า ของที่เราเอาไว้เนี่ย เอ่อมัน มันมันไม่ได้ตากแดดตากฝนหรอกนะ
อือฮึ ฝนน่าจะหมดแล้ว
ฝนฝนฝนมันหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาผ้าผ้าใบมาคลุมอีกทีนึง
อือฮึ
อืม
เพราะถ้าจะไปเอาไว้ในตัวบ้านวันนี้มีวันนั้นมีประสบการณ์แล้ว เอานั่งนั่งร้านเข้าไปไว้ในบ้าน
ว่า อ๋อเป็นยังไง
มีคนเดินเดินสะดุดล้ม
สรุปนั่งร้าน
ใช่
มาเดี๋ยวผมก่อนดีกว่านะ
เอาหนึ่งสอง
โอ้ตอนเอาขึ้นใครว่าขึ้นนี่
เดี๋ยวไปเอาของลงก่อนนะครับ
ไปไหนก่อน เอาด้านไหนก่อนก็ได้
ใกล้ซาเล้งนี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวยกทีเดียว
ฮัทเฮ้ย ใครคิดถึงเนาะ
อืมนั่นแหละน่าจะตรงนั้นแหละ
มา
ตรงไหน
เราเรา
อืม
เหรอ
เอาย่ออันนี้ไว้ใช้กันเลยเนี่ย
เต็มคันรถเลยสิครับขนมาอุปกรณ์ของเรา นี่ไปไหนพี่นาย ไปมุมนู้นป่ะ
อืม
มอ
ไปแถวนี้แหละ
ง
โอ้ตัวนี้จะได้วางเด็กได้ผมว่าบางทีนะ
เยี่ยมเลย
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ผมวางไม่รู้วางตรงไหนทีนี้
กดในบ่
นี่ก็ ของที่เราเอามานี่ก็ได้ใช้ประโยชน์หมดแหละ
ใช่
สังเกตดู อิฐบล็อกเราก็เหลือเยอะอยู่เนาะอิฐบล็อกเหลือกี่ก้อนไม่รู้ ส่วนเหล็กน่าจะเหลือเส้นนี้แหละ ไม่รู้มันเหลือจากบ้านยายนางหรือเปล่า น่าจะเหลือเท่านี้แหละ
หมดเวลาแน่ ทำไม
ทีเดียวเลยไหม มัด กลิ่นเหลือเท่านี้เนาะ ตุ๋ยแล้วเนาะ
แกมา
อ๋อ
แกมา
มันปลาเน่า
ปลาเน่าเหรอ
ใช่
แกเป็นไข้
จะเป็นมาทำไม ก็แล้วผลไปเรื่อยๆ
แกต้องการอะไร
พวกซินนุ่งซินเนอร์สีนี่ก็เข้าไปในห้องเก็บของเนาะ เพราะว่ามันเดี๋ยวมีคนเอาไปดมเล่น
แม่มาเอาถ้วยจานไป
หึ
เอาถ้วยจานไปล้างเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเฉียดสังกะสี
ใช่ สีบาทเลย มันไม่ใช่สองบาทนี่นะมันบาทนะ ผมอะไรหยิบไปตรงนี้หรือเปล่าผมว่า
ปึ้ง
ไอ้อันนั้นนะกระเป๋านะ
บอกว่าอันนี้
ปึ้งปึ้ง
อันนี้ไปวางไว้เฉย
เดี๋ยววันนี้มาเลย
ทำไมเฮ้ยทำอะไรอ่ะไอ้ย่าคุณแบกลงมาเลยเหรอ
ว่า
โอ้สุดยอดเลย
ที่จริงพี่เอก
หันมาอีกทีเห็นดิ
แบกคนเดียวเลยเมื่อกี้
ใช่
สุดยอดมาก
รักดีหามจั่ว
รักชั่วหามสาว
รับจั่วหามเหล็ก
หามเหล็ก อืมสุดยอดเลย
ผมไม่ได้หามนะผมแบกนะ
เนาะพูดดีเนาะ
<laughs>
บันไดนี้ต้องเข้าห้องเก็บของหรือเปล่า
ได้ผมว่าอย่างนั้นเลย
บันไดนี้เพิ่งมาถึงบ้านครั้งแรก
บันไดนี้น่าจะ เอาไปง่ายอยู่นะ
เอาไว้ห้องเก็บของ
บันไดนี้ตั้งแต่ออกงานแรกก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้กลับบ้านเนาะ
เอายังไม่เคยกลับบ้านเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
โอ้บันไดกลับบ้านครั้งแรกเหรอ
ยินดีต้อนรับ
ได้กลับบ้านครั้งแรกนะนี่
ยินดีต้อนรับ
เราต้อง เราต้องทำพิธีต้อนรับไหมเนี่ย
ได้เก็บ
บีบแต่สามครั้งไหม เหมือนเรารับรถใหม่อะนะ
อืม
เป๊กๆก่อนนะ
นี่ของพี่บาวนี่
อันนี้เรา ใช่ผมเอามาเอาให้พี่บ่าวเลย เห็นมันวางโคโลเคเลอยู่ตรงแค่
อันนี้เป็นไม้เอาไว้ในห้องด้วย นี่เป็นไม้
อันนี้เหมือนจะต้องเอาไว้ในห้องนั่นนี่
ไว้ในห้อง
นี่คือสิ่งที่เราเอาไว้ในห้องเราซาเล้งออกไหมมันจะได้เดินดวกนะ ไอ้ย่อเสียงตด
เดี๋ยวเราลากล้อล้อรถเก๋งเรามาก็ได้
หรือว่าใส่ใส่ซาเล้งไหมยัดใส่ซาเล้งแล้วก็ขับไปเลยเข้า หน้าห้องเลย เนาะ
ต้องทำประตูไว้ใหญ่ๆจะได้วิ่งซาเล้งเข้าไปจอดเลย
นี่ นี่ก็ไม้ระเนงเส้นมัน
เราขึ้นซาเล้งเลย ว่า
ไกลแท้ไกล
เดี๋ยวขึ้นซาเล้ง
แกเป็นใคร บ่าวใส่ใส่สวัสดีไง
เอาสองเลยแหละ
สองหรือเปล่า
สามสามเลยไหม
ในใจอยากได้สองบ่
สามเลยเหรอ
สามเลยไหม
อืมฮะ
พอ
สามดอก โอ้
ในใจอยากได้สอง ไว้ไหน
นั่งร้านไปไหนสะนี่บ่ ตังมีกันบ่
เอาไว้ไหนดิ
รวมด้วยช่วยกันครับ เอฟ ซี
ไว้นี่กันบ่
อืม
คืออยู่ว่า
มันต้องเอาเข้าร่มเลย
พี่ได้ นั่งร้านไว้ไหน
เอาวางก่อนเอาลงเอาลงจากรถก่อนไปหาหมองวางก่อนเอานี่ก่อน เดี๋ยวหาที่ร่ม
ป้าบีต้องใช้ทางร้านไหม
ฮะ
ป้าบีต้องใช้ทางร้านป่ะ เราขึ้นไปเลยกันทีเดียวก็ได้ ไปลงไว้นู่น
ค่อยขน
มีที่เก็บไหม
พอได้อยู่ไหม
<chuckles>
อยู่บ้านน้องคน
โอ้ ใช่ว่ะ
อืม
กัปตันพูดถูก
เพราะยังไงจะเอานี่ไปอยู่แล้วไง
เอาขึ้นบ่
อืม แต่ของเราออก
แล้วแรงก็ไว้ข้างนอกเนาะ โอ้ยเดี๋ยวหามกับผมก็ได้
โอ้ก็ตามเชย น้องนั่ง
เอาแนวขวางไหม
อืม
บอกเคยละหักไผ
ลองหนีบมือนะ ขวางเลย
เดี๋ยวเอาผ้าใบมาคลุมอีกทีหนึ่ง
อืม
เพื่อความปลอดภัย
ปลอดภัยไร้กังวล โอ้ย
เอาขึ้นบ่
เอาเงินเลยเงินเลย
เรียบร้อยครับ เอฟ ซี
ยังยังยัง
เรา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 
อ่านั่งร้านแล้วขึ้นเปล่า
ผมว่าจะเอาไปนู่นเลยนะ จะไปนู่นเลย
เดี๋ยว
เอาไว้ในร่มเลย
พี่นายจะยังไม่ไปวันนี้
อุ้ย
ไม่เป็นไรไว้
เหรอ
กล้องหาย
ในร่มก่อน
กล้องอยู่นี่
เดินไปไหนอ่ะ
ดูหนากล้องตัวเอง
เอาไปคลุมเอาก็ได้แล้วเอาไว้ไหนเนี่ย
แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณ
นี่ เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็ขนของลงแล้ว
หืม
เนาะ
คุณคิดผมทำ
ได้หรือยัง
เอาเอาผ้าใบมาคลุม แค่นี้แหละมันจะได้อยู่ด้วยกัน
เอาไง เอาเอาขึ้นก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทีเดียว ยังไง
แม่ผมจะเอาไปให้คุณนั่นแหละ
ถ้าเป็นไปได้ก็ไปวันนี้เนาะ
ฮะ
นี่ เอฟ ซี ก็เรียบร้อยครับผม
ไม่ไม่ใครจะพานี่ไปหาหมอ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเอฟ
เจ้าจะ
ซี หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เอาลงนะ
คอยไม่ได้ขี่คันนี้ไปหาหมอนะ
เดี๋ยวในคลิปต่อไปอาจจะได้อัปเดตแล้วก็แจ้งข่าว เอฟ ซี ทราบ
อ่า
นะในคลิปต่อไป
เหมือนไอ้นี่มันไหลนะ
สวัสดีครับ